Three, two, one. We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky, little Einstein.
คะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องยูคลิดจะมารีวิวเยลลี่
วันนี้ ผลไม้นะคะ
ค่ะ
มีรูปอะไรบ้างคะ
มีรูปอันนี้รูปอะไรเหรอพ่อ
อันนั้นรูปพลับค่ะ
รูปปั๊บ
พลับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
แล้วลูกแอปเปิ้ลแล้วก็ลูกสตรอเบอรี
สตรอ่เบอรี่หนูจะกินอะไรก่อน
เออกินปั๊บ
ตรงฟัง
พลับ ลูกพลับ
อืม
โอเคค่ะ เออ
หอมหอม
หอมไหมคะ
ลองไปดมสิ
อืมหอมมากเลย
แม่หอมด้วยสิหอมมาก
ดมแม่แม่ดมเรื่องหอมจริงๆหอมมากเลยนะ เอาขอให้ดมไกลๆไปดมใกล้ๆทำไม ลองชิมให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ แกะออกมาแล้วก็ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ
อืม
ว้าวโชว์หน่อย
เรียบหวาน
มันเหมือนเยลลี่ลูกตาเลยนะ
ค่ะ
ต้องกัดเหมือนเยลลี่ลูกตาแน่ๆเลยครับอะ ป๊อก
ไม่เอา
ป๊อกไหม
อืมเจ็บฟัน
เจ็บฟัน
อึบ
นี่นะคะน้องๆไส้มันเป็นวุ้นอ่ะ มันน่ากินมากเลยนะ
ดึงแดงแดงดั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 ง
โชว์หน่อยหยิบออกมาโชว์หน่อย
ดัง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 
โชว์ด้วยค่ะ
อ้าวทำไมมันไม่ติดรอยสีส้ม
มันเป็นรูปเฉยๆค่ะ
มันมีไส้บ่
ไหนโชว์หน่อยค่ะ กัดอีกกัดครึ่งหนึ่งเลย มันมีไส้หรือเปล่า
ไม่เอาไม่ใช่หนูกลัวมันไหลย่อย
ไหลย้อย
ไหลย่อย
นุ่มมาก
<laughs> ได้ค่ะ
นี่
ลองบีบอย่างนี้ค่ะ บีบครึ่ง
ไม่กล้า
เอากัดก็ได้
แม่เป็นคนซื้อ
กัด โอ้
ระวังไหลเยิ้ม
ไหลแล้ว ไหนให้น้องให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ ใกล้ๆ
ไม่อร่อยเลย
โอ้
หวาน
ถ้าเพื่อนๆอยากกินไปซื้อที่ที่ไหนคะเนี่ย
หวาน
ป๊าป๊าซื้อให้ที่หนูที่ที่ไหนคะ
อืมน้ำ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 
ที่เซเว่นนี่คะ
พักซื้อที่เซเว่น
รสชาติ รสชาติเป็นยังไง
หวานเค็ม
เค็ม เปรี้ยวไหมคะ
เปรี้ยวหวาน เค็มด้วย แค่มันอร่อย
มันอร่อยนะคะ รสชาติเหมือนเยลลี่ลูกตาไหมคะ ไม่เหมือน
อืมก็เบื่ออยู่นะคะ
เหมือน
มีไส้ด้วย หยิบออกมาไส้ออกพุ่งเลย
นะคะ
อืม อืม รสชาติแบบสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
มันสตรอเบอรี่ยังไงมันเป็นลูกพลับ
เขาทำมาจากลูกพับบ่
ค่ะ
โอ้ อืม
งั้นน้องยูคลิดขอตัวกินก่อนนะคะ อย่าลืม
กูจะเกิดใคร
กดถูกใจ
กดติดตาม
ให้น้องยูคลิดด้วยนะคะบ๊ายบาย
ดูคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ให้ ให้เยลลี่ด้วยนะคะ
ให้เยลลี่ด้วยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ